คว่ำยังไงคะ คว่ำด้วยกินนิ้วด้วยเหรอคะมาเร็วสู้สู้ นั่นแหละเติมพลังดูดนิ้วไปอึ๊บนิดนึง อีกนิดนึงโอ้ยกินใหญ่เลย แล้วมาค่ะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ โลล่าค่ะ โลล่าค่ะสู้ๆค่ะมาเลย พลิกมาเลย คว่ำเลยลูก คว่ำเลยลูกคว่ำยังไงเออนั่นแหละมาแล้ว ฮึบ มา คว่ำมา คว่ำเลยลูก โลล่าสู้สู้โลล่าสู้สู้ คว่ำยังไงคะ อ๋อเสียงมาแล้วเร็ว เร็ว ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบอุ้ยกูจอบ เก่งมากค่ะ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  พยายามสุดยอด พยายามสุดยอดเลยอุ้ยอุ้ย นี่ หนูคว่ำได้แล้วค่ะพี่พี่ขา หนูคว่ำได้แล้วค่ะ <laughs>